สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจร๊ย CATซิ่งนะคะ และเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่าน รวมไปถึง เอฟ ซี ทางใกล้และทางไกล เอ่อ ต่างแดนด้วยนะคะ ทักทายไปทุกๆคนทุกๆแห่งเลยนะคะ วันนี้เจ๊พึ่งก็พามาอยู่กับหัวหน้าจร๊ย CATซิ่งจ้า หัวหน้าจร๊ยเห็นอย่างนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนจำได้ไหมนี่คือที่ไหน อาณาจักรไร่กิ่งทองของเราจ้ะทุกคนจ๋า นี่ที่ เอ่อ ก่อนหน้านี้เจ๊พึ่งและทีมงาน <coughs> ก็ได้มาขึ้นถนนตรงนี้เนาะทุกคนเนี่ย เนี่ยตรงที่มันขาดตรงนี้เนาะ เนี่ยด้านหลังตรงนี้นะจ๊ะ นี่ ก็ขึ้นถนนเสร็จแล้ว ตอนนี้ น้ำก็ดันขึ้นมาแล้วเยอะ หัวหน้าจร๊ยมาทำการเก็บงานค่ะทุกคน นี่ หัวหน้าเก็บงานแล้วนะ อืม หัวหน้าอยู่นู่น เดี๋ยวไป เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาเดินดูฝีไม้ลายมือ ท่วงท่าลีลาของหัวหน้าจร๊ยกันนะจ๊ะ โอ้เสียงกรืดกรืดน่ะโดนหินแน่นอนเลย เพราะโซนแถวๆนั้นน่ะหินจะเยอะมากเลยโอ้ มีหินด้วย ไป เราไปดูหัวหน้าจร๊ยใกล้ๆกัน วันนี้ เจ๊พึ่งกับหัวหน้าจร๊ยมาสองคนนะทุกคน เพราะไม่ได้ใช้รถไถ ไม่ได้ใช้หกล้อ ก็ ครึ่งวันผ่านไปทุกคนค่ะ ครึ่งวันผ่านไปก็จะประมาณนี้ เออใกล้จะสวยแล้วทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้หิน หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆนะนั่นน่ะเห็นนะสีขาวนะก็ก้อนใหญ่ๆเลยนะทุกคน แต่ถ้าโซนลงไปด้านล่างฝั่งข้างด้านหลังทางเนี้ยไม่ค่อยมีนะแต่ด้านหน้านี่โอ้หินเยอะ สุดบูมจ้าอุ้มๆมาเลยจ้า อืม แต่ก็ดินยังสวยนะทุกคนค่ะเนี่ย ดินมันออกทรายๆเหลืองๆน่ะโอ้สวยสวยมาก เดี๋ยวเจ๊เพิ่งหาร่มก่อน ร้อน เที่ยงแล้วทุกคนพักเที่ยงยัง อโย หัวหน้าจะไม่พักเที่ยงมั้งหัวหน้าเนี่ย อ๋ออีกครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงเที่ยงค่ะทุกคนค่ะ อ่าวันนี้เราก็จะอยู่กับหัวหน้าจร๊ยแบบยาวๆเลยนะจ๊ะ หัวหน้ากลับบ้านเมื่อไหร่เจ๊พึ่งก็จะพา เอฟ ซี กลับบ้านเมื่อนั้น ถ้าหัวหน้ายังทำงานอยู่เจ๊พึ่งก็จะเกาะติด หัวหน้าจร๊ยอยู่เนาะทุกคนเนาะ แบบไหนยังไงครับ กินน้ำเหรอ หืม แบบไหน ยังไง ฮะ มันยิงตกไม่ได้ มันจะไปโค้งตรงนั้นเอง
อ่าตรง น่าจะดึงให้มันตรงก็มีอยู่
โอ้ย ถ้าดึงตรงนั้นนะเวลาเนี่ยรถมันตีโค้งมันก็ตีโค้งติดเสาไฟ อืม
มันก็ไปตามนี่เลย
ก็มีแต่เอาไปตามนี่แหละ ตามภาพพื้นเก่าเดิม เนาะ อืมอย่างน้อยก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละครึ่งวันก็ได้เป็นรูปเป็นร่างก็เอาเถอะ เนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้เนาะ ติดตาม ชมคลิปไปเรื่อยๆนะทุกคนลุ้นไปกับเจ๊พึ่งนะ เนาะแล้วเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ โอเคเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ